ลงไปเรื่อยๆ
ตักมารับประทานเลยนะจ๊ะ แสนเอาจานมาเลยนะ น้องไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ดูความน่ารับทาน โอ้ ควันขึ้นฉุยเลย
ลงไปเรื่อยๆ
ที่เราเตรียมไว้ นี่ให้มันเป็นแบบนี้ สลดหดหู
จนน้ำแห้งนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามารอชมกัน
พอน้ำแห้งแบบนี้นะ เราก็จะ
นี่ฝีมือพี่แสนนะ
ใส่ไข่กี่ใบอะ
นี่ฝีมือพี่แสนนะ
ใส่ไข่กี่ใบอะ
สอง
ว้าว ตักมารับประทานเลยนะจ๊ะ แสนเอาจานมาเลยนะ น่าทานมาก น่าทานมาก ที่เราเตรียมไว้ นี่ให้มันเป็นแบบนี้ สลดหดหู น่าทานมาก
เหลือว่าค่าแม่น้ำมัน
น้องไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ดูความน่ารับทาน โอ้ ควันขึ้นฉุยเลย
ลงไปเรื่อยๆ
น้ำมันให้กระเทียมมันเหลืองๆเลยนะ ไปแล้วครับ น่าทานมาก ก็รอมันสุกเหรอ
เติมน้ำ
แล้วก็เติมน้ำลงไปนิด น้ำมันให้กระเทียมมันเหลืองๆเลยนะ ไปแล้วครับ ตักมารับประทานเลยนะจ๊ะ แสนเอาจานมาเลยนะ น้องไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ดูความน่ารับทาน โอ้ ควันขึ้นฉุยเลย
ลงไปเรื่อยๆ
ตักมารับประทานเลยนะจ๊ะ แสนเอาจานมาเลยนะ น้องไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ดูความน่ารับทาน โอ้ ควันขึ้นฉุยเลย
ลงไปเรื่อยๆ
นิดหน่อย โอ้ ควันคุกรุ่น หอมมากเลยเพื่อนๆ ที่เราเตรียมไว้ นี่ให้มันเป็นแบบนี้ สลดหดหู่ ตักมารับประทานเลยนะจ๊ะ แสนเอาจานมาเลยนะ นี่ฝีมือพี่แสนนะ ใส่ไข่กี่ใบอะ ที่เราเตรียมไว้ นี่ให้มันเป็นแบบนี้ สลดหดหู่ ว้าว ควันคุกรุ่น แล้วก็อ่อม น้องไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ดูความน่ารับทาน โอ้ ควันขึ้นฉุยเลย
ลงไปเรื่อยๆ
นี่ฝีมือพี่แสนนะ ใส่ไข่กี่ใบอะ น่าทานมาก ว้าว ว้าว นี่ฝีมือพี่แสนนะ ใส่ไข่กี่ใบอะ น้องไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ดูความน่ารับทาน โอ้ ควันขึ้นฉุยเลย
ลงไปเรื่อยๆ
นี่ฝีมือพี่แสนนะ ใส่ไข่กี่ใบอะ น่าทานมาก
จนน้ำแห้งนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามารอชมกัน
พอน้ำแห้งแบบนี้นะ เราก็
ว้าว จนน้ำแห้งนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามารอชมกัน
พอน้ำแห้งแบบนี้นะ เราก็จะ ก็รอมันสุกเหรอ
เติมน้ำ
แล้วก็เติมน้ำลงไปนิด ว้าว ควันคุกรุ่น แล้วก็อ่อม
จนน้ำแห้งนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามารอชมกัน
พอน้ำแห้งแบบนี้นะ เราก็จะ น่าทานมาก น่าทานมาก นิดหน่อย โอ้ ควันคุกรุ่น หอมมากเลยเพื่อนๆ
ภาษาเหนือว่าก้าแม่น้ำมัน
นี่ฝีมือพี่แสนนะ ใส่ไข่กี่ใบอะ
สอง
ว้าว
ภาษาเหนือว่าก้าแม่น้ำมัน
จนน้ำแห้งนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามารอชมกัน
พอน้ำแห้งแบบนี้นะ เราก็จะ น้ำมันให้กระเทียมมันเหลืองๆ เลยนะ ไปเลยครับ ว้าว ควันคุกรุ่น แล้วก็อ่อมน้องไปเรื่อยๆ นะจ๊ะ ดูความน่ารับทาน โอ้ ควันขึ้นฉุยเลย
อ่อมไปเรื่อยๆ
ก็รอมันสุกเหรอ
เติมน้ำ
แล้วก็เติมน้ำลงไปนิด
ภาษาเหนือว่าก้าแม่น้ำมัน
จนน้ำแห้งนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามารอชมกัน
ได้
พอน้ำแห้งแบบนี้นะ เราก็ น้ำมันให้กระเทียมมันเหลืองๆ เลยนะ ไปเลยครับ
สอง
ว้าว